ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักคุณครูถามทางนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะวันนี้เด็กๆคงจำชื่อครูรัตดาได้แล้วนะคะวันนี้ครูรัตดาก็จะมาแนะนำสัญลักษณ์ให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆต้องต้องดูสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยนะจะมีสัญลักษณ์ของตัวเองทุกๆคนเลย อ่ะเริ่มจากเลขที่หนึ่งนะคะ น้องเมษาค่ะ เด็กๆมองเห็นไหมคะมองเห็นไหมคะว่าเป็นสัญลักษณ์รูปอะไรเอ่ย เป็นรูปยีราฟหรือเปล่า อ่าเห็นไหมคะอ่าแล้วคนที่สองนะคะ เป็น ปลาหมึกค่ะเห็นไหมคะ เป็นรูปปลาหมึกนะคะ คนที่สามก็จะเป็น ปลาหมึกเหมือนกันค่ะ คนที่สามก็จะเป็นปลาหมึกเหมือนกันนะคะแต่ว่าปลาหมึกคนละสีนะคะ คนที่สี่ค่ะก็จะเป็นรูป กบนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปกบนะคะชื่อว่าน้องตุลค่ะเห็นไหมคะ รูปกบเป็นของน้องตุลนะคะ คนที่ห้า ก็จะเป็นรูปลิง ชื่อว่าน้องนับตังค่ะเห็นไหมคะ คนที่หกนะคะก็จะเป็นรูปนกของน้องแม็กค่ะ เห็นไหมคะ คนที่เจ็ดนะคะเป็นรูปช้างน่ารักของน้องอะไรนะ ซินเซียค่ะ ของน้องซินเซียนะคะ คนที่แปดค่ะเป็นรูปเสือน่ารักเลยของน้องเกลค่ะ คนที่เก้านะคะ ของน้องเพนเป็นรูปอะไรนะคะรูปปลาสวยงามเหมือนกันเห็นไหมคะ อ่าคนที่สิบนะคะ คนที่สิบเป็นรูปวัวของน้องตั้งโอนะคะ เห็นไหมคะ อ่าคนที่สิบเอ็ดนะคะของน้องเกื้อกูลเป็นรูปนกแพนกวินน่ารักเลยเห็นไหมคะ อ่าคนที่สิบสองนะคะ ของน้องอันนาค่ะเป็นรูปแมวแมวตัวนี้ชื่อว่าน้องอะไรนะ น้องจีจี้หรือเปล่า เห็นไหมคะ อ่า คนที่สิบสามนะคะ เป็นรูปนกเหมือนกันอุ้ย รูปนกหรือว่ารูปเป็ดเป็นรูปนกนะคะเห็นไหมคะ ชื่อว่าน้องฟินค่ะ คนที่สิบสี่ค่ะ เห็นไหมคะ ของน้องสโหน่ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เด็กๆก็จะได้มารู้จักสัญลักษณ์ของตัวเองทุกๆคนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ bye bye มาพบกับคุณระดาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ